เอริกา นิชาดา และอลินดา เดินทางไปพบเรืองรัตน์ที่บ้านในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน โดยฝากฝังให้พนักงานทั้งสามช่วยดูแลร้านเสื้อผ้าต่อ ในอดีตเอริกาเคยมาที่บ้านหลังนี้พร้อมกับเอกริน เขาพาเธอมาแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก แต่กลับได้รับการต้อนรับที่ไม่ค่อยดีนัก พวกเขารังเกียจที่เธอเป็นแค่ผู้หญิงจนๆ ไร้หัวนอนปลายเท้า พอสามีเสียชีวิตลง จึงไม่มีความจำเป็นต้องมาเหยียบที่นี่อีก จนกระทั่งวันนี้ คุณแม่กำลังรออยู่ ตามฉันมา รติรัตน์ตอบรับอย่างจำใจ หล่อนเดินนำไปทางสวนหย่อมข้างตัวบ้าน ซึ่งบริเวณนั้นถูกสร้างเป็นมุมพักผ่อน มีบ่อปลาคราฟเล็กๆ และยังมีไม้ดอกอีกหลายชนิดปลูกเรียงรายไว้ เรืองรัตน์ในวัยแก่ชรา กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้โยกไม้สัก พอเห็นบุคคลทั้งสี่เดินมาก็รีบขยับตัวลุกขึ้นนั่ง แต่สภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย จึงทำให้ดูเชื่องช้า ไร้เรี่ยวแรง ไม่มีมาดของหญิงสูงวัยผู้เย่อหยิ่งและทะนงตัวหลงเหลือให้เห็น สวัสดีค่ะคุณเรืองรัตน์ เอริกาเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายก่อนตามมารยาท นิชาดาและอลินดาเองก็ยกมือไหว้เช่นเดียวกัน แกออกไปก่อน ฉันอยากคุยกับเด็กๆตามลำพัง เรืองรัตน์หันไปบอกลูกสาวคนโต แต่คุณแม่คะ ถ้าเกิดมีปัญหา ออกไปก่อน เรืองรัตน์พูดสวนไปทันควัน รติรัตน์จึงชักสีหน้าเล็กน้อยเหมือนไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายก็จำใจเดินเลี่ยงออกไป ขอบใจมากนะ ที่อุตส่าห์ยอมมาพบฉัน ไม่เป็นไรค่ะคุณเรืองรัตน์ เอริกาตอบเสียงเรียบ พลางมองหาผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่ง แต่ก็ไม่เห็นแม้เงา คุณเอกภพไม่อยู่หรอคะ คุณภพเขาเสียไปหลายปีแล้วล่ะ ป่านนี้คงจะอิจฉาฉันน่าดูที่ได้เจอหลาน หญิงชราเอ่ยด้วยสีหน้าหม่นเศร้า นี่หนูไอรินใช่ไหมลูก ค่ะ คุณย่า อลินดารับคำอย่างกล้ากลัวๆ แต่สรรพนามที่ใช้ทำให้คนแก่ยิ้มออก อย่างน้อยหลานคนนี้ก็ยังมองเห็นเธอเป็นย่า แม้ความจริงจะเป็นเพียงยายแก่ที่ไม่มีคุณสมบัติใดให้นับถือก็ตาม ย่าเห็นหนูขายเสื้อผ้าอยู่แต่ในจอ ไม่คิดว่าพอเห็นกับตาตัวเองแล้วจะน่าเอ็นดูขนาดนี้ คุณย่าเคยดูไอรินด้วยเหรอคะ อลินดาถามด้วยความแปลกใจ คิดไม่ถึงจริงๆ ว่าญาติผู้ใหญ่ที่เคยหันหลังให้กันมาตลอด จะติดตามข่าวสารของเธออยู่เงียบๆ ดูสิลูก ย่าขอให้ป้าเขาเปิดให้ เคยลองพยายามเปิดเองตั้งหลายหนแล้ว แต่สมองคนแก่มันก็ไม่ค่อยไหว ฟังเขาสอนไม่ทันไรก็ลืม เรืองรัตน์แค่นหัวเราะ มันเหมือนกรรมตามสนอง เธอหันหลังให้หลานสาวซึ่งมีเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกชายคนเล็กมากว่า 18 ปี พอแก่ใกล้ตาย กลับต้องมาคอยขอร้องคนนู้นคนนี้ที ให้ช่วยหาวิธีได้เห็นหน้าหลานสาว ค่ะคุณย่า อลินดารับคำยิ้มยิ้ม แต่ยังคงเว้นระยะห่างกับผู้เป็นย่าไว้ ไม่ยอมเข้าไปใกล้ จนหญิงชราต้องเอ่ยปากร้องขอ หนูเข้ามาใกล้ๆย่าได้ไหมลูก ย่าอยากเห็นหน้าชัดๆ อลินดาชำเลืองมองมารดาทั้งสองเล็กน้อย พอเห็นทั้งคู่พยักหน้า ก็ค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ผู้เป็นย่ามากขึ้น และลงนั่งข้างเก้าอี้ที่อีกฝ่ายนั่งอยู่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก 23 ค่ะ ยิ่งโตหน้าก็ยิ่งคล้ายตาเอกนะเนี่ย สมัยเขาเป็นวัยรุ่นก็หน้าตาแบบนี้แหละ คุณพ่อก็หน้าตาแบบนี้เหรอคะ อลินดาถามเพราะอยากรู้เฉยๆ ไม่ได้อะไรอาวรณ์ เพราะเข้าใจเหตุผลที่บิดาจากไป และไม่ได้คิดว่ามันเป็นปมด้อยของตัวเอง ใช่ลูก ถือว่าคล้ายมากเลยล่ะ แต่ย่าก็ไม่รู้นะ ว่าถ้าตอนนี้เขายังอยู่จะหน้าตาเป็นแบบไหน อาจจะคล้ายๆคุณปู่ตอนเริ่มมีอายุก็ได้ เอริกาและนิชาดาเฝ้าดูสองย่าหลานคุยกันเงียบๆ คิดไว้แต่แรกแล้วว่าเหตุผลที่หญิงชราต้องการพบหน้าอลินดา คงไม่ใช่เพราะรู้สึกผิดที่ทอดทิ้งหลานไปเพียงแค่อย่างเดียว แต่เพราะส่วนหนึ่งในร่างกายหลานมีเลือดเนื้อเชื้อไขของลูกชายคนเล็กอยู่ การได้เห็นอลินดาเติบโตขึ้น คงช่วยเยียวยาความคิดถึงตรงส่วนนั้นด้วย แล้วตอนนี้ขายของเป็นยังไงบ้างลูก เล่าให้ย่าฟังบ้างสิ ตอนนี้เหรอคะ จริงๆก็ถือว่าอยู่ตัวแล้วค่ะ แต่เร็วๆนี้ไอรินกับคุณแม่แล้วก็หมามีมีแผนจะออกคอลเลกชันใหม่ด้วยค่ะ อลินดากล้าพูดคุยกับผู้เป็นย่ามากขึ้น สภาพของเรืองรัตน์ตอนนี้เป็นเพียงหญิงชราผู้น่าสงสารคนหนึ่ง คงไม่อาจพรากเธอไปจากมารดาทั้งสองเหมือนอย่างในอดีตได้อีก การกลับมาสานความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นลงไปเมื่อ 18 ปีก่อน จึงเหมือนเป็นการหาทางออกสำหรับสิ่งที่ติดค้างในใจ และอโหสิกรรมกันไปก็เท่านั้น เก่งจังเลยลูก ขายของนี่ก็ดูน่าสนุกนะ สนุกมากเลยค่ะคุณย่า เดี๋ยวไอรินจะเล่าให้ฟังนะคะ บทสนทนาระหว่างย่าหลานดำเนินต่อไปอีกพักใหญ่ เรืองรัตน์ตั้งใจฟังเรื่องราวของหลานสาวคนเล็ก และหัวเราะเป็นระยะระยะ จนกระทั่งร่างกายเริ่มประท้วง เพราะฝืนนั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานาน ผู้มาเยือนทั้งสามจึงขอตัวกลับ ไว้คราวหลังไอรินจะมาเยี่ยมใหม่นะคะคุณย่า หนูจะมาจริงๆเหรอลูก หญิงชราถามด้วยความดีใจ น้ำตารื้นขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ค่ะ ขอให้คุณย่าแข็งแรงและมีอายุยืนยาวนะคะ ขอบใจนะลูก ขอบใจเธอสองคนด้วยนะ ฉันทำไม่ดีกับพวกเธอเอาไว้มากแท้ๆ เรืองรัตน์ลูบหัวหลานสาวเบาๆ ก่อนจะหันไปพูดกับเอริกาและนิชาดาในประโยคท้าย ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องมันแล้วไปแล้ว เอริกาตอบ พลางส่งยิ้มให้หญิงชราบางๆ อันที่จริงเธอเลิกใส่ใจเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ตัดขาดกับพวกเขาแล้ว เธอไม่ได้แค้นเคืองหรือผูกใจเจ็บแต่อย่างใด เพราะอย่างน้อยเรืองรัตน์ก็ได้ชื่อว่าเป็นมารดาของอดีตสามี ขอบใจนะ เธอก็ด้วย ได้ยินว่ารับไอรินเป็นลูกบุญธรรมใช่ไหม ขอบใจที่ยอมให้หลานมาเจอฉันนะ เรืองรัตน์เอ่ยขอบคุณอดีตลูกสะใภ้และนิชาดาจากใจจริง ทั้งที่เธอก่อปัญหาเอาไว้ถึงเพียงนั้น แต่ทั้งสองก็ยังอุตส่าห์มีน้ำใจกับคนแก่ ยินดีค่ะคุณเรืองรัตน์ ไว้คราวหน้าพวกเราจะมาใหม่นะคะ นิชาดาเอ่ยด้วยรอยยิ้ม เอริกาและอลินดาจึงร่ำลาผู้อาวุโสอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ก่อนจะพากันเดินออกมาจากบ้านหลังนั้น คล้อยหลังแขกผู้มาเยือน หญิงชราก็เอนตัวพิงพนักเก้าอี้ไม้ พลันน้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ หญิงสาวทั้งสองคนที่เธอเคยชี้หน้าดูถูกว่าวิปริตผิดเพศ ไม่มีวันสร้างครอบครัวที่มั่นคงยืนยาวได้เท่าคู่รักชายหญิง ในวันนี้ทั้งคู่ได้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เธอเคยปรามาสไว้มันผิด เพศสภาพไม่อาจการันตีว่าครอบครัวจะสมบูรณ์แบบหรือล้มเหลว ทุกสิ่งล้วนเกิดจากสายใยรักของสมาชิกในครอบครัวทั้งสิ้น ที่น่าเสียดายคือเธอตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ในวันที่ไม่มีโอกาสแก้ไข หากรู้ตัวเร็วกว่านี้สักหน่อย คงทำหน้าที่ย่าได้อย่างเต็มภาคภูมิ ไม่ใช่ยายแก่ที่ใช้ชีวิตช่วงบั้นปลาย อยู่กับความรู้สึกผิดมากมายอย่างเช่นทุกวันนี้ อธิตาได้รับข้อความจากเพื่อนในวัยเด็กว่าวันนี้ตนไม่ได้อยู่ที่ร้านเสื้อผ้าเพราะเดินทางไปเยี่ยมผู้เป็นย่าพร้อมกับมารดาทั้งสอง พอได้เวลาเลิกงานเธอจึงลังเลว่าจะตรงกลับบ้านหรือควรไปที่ไหนต่อดี ต้นข้าว ชายหนุ่มคนหนึ่งส่งเสียงเรียกจากด้านหลังขณะที่เธอกำลังเดินออกจากสำนักงาน พอหันไปดูและพบว่าเป็นภาคินจึงยิ้มออก ออโต้ กำลังจะกลับบ้านเหรอ ก็เลิกงานแล้วนี่ อธิตาพยักหน้าพลางเดินเคียงคู่ไปพร้อมกับภาคิน ไม่ไปหาไอรินหรือไง วันนี้ไอรินไปธุระกับแม่น่ะ ว่าแล้วคุณต้นข้าวถึงเดินคอตกขนาดนี้อดเจอเพื่อนรักสินะ อะไรอย่ามาจับผิดนะ ภาคินหัวเราะคิกคัก พักหลังมานี้เขาแซวเรื่องความสัมพันธ์ของเธอและอลินดาอยู่บ่อยๆ ชอบทำตัวเหมือนรู้ดีอยู่ตลอด จนบางครั้งก็ชักไม่แน่ใจ ว่าอลินดาเผลอปากโป้งหรือเป็นเธอเองที่เก็บอาการไม่อยู่ วันนี้เงินเดือนออกนะไม่ไปต่อไหนหรอ เราลืมไปเลย แหมแม่คนรวยเรานี่นับวันรอมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว อธิตาลืมเสียสนิทว่าวันนี้เงินเดือนออก เมื่อเช้าเธอเห็นยอดเงินจำนวนหนึ่งถูกโอนเข้ามาผ่านทางบัญชีธนาคาร แต่พอทราบว่าอลินดาไม่อยู่ก็เผลอใจจดใจจ่อถึงหล่อนจนลืมไปเลย แล้วออโต้ล่ะจะไปไหนต่อ เราจะไปห้างน่ะทำโทรศัพท์หล่นหน้าจอแตกมาหลายวันแล้วว่าจะเอาไปเข้าศูนย์สักหน่อยต้นข้าวจะไปช้อปปิ้งไหมล่ะติดรถเราไปได้นะ ก็ดีนะงั้นเราขอติดรถไปด้วยแล้วกัน อธิตาตอบรับคำชวนของภาคิน เพราะคิดว่าไหนๆเงินเดือนก็ออกแล้วไปจับจ่ายใช้สอยสักหน่อยก็คงดีเหมือนกัน ทั้งคู่เดินทางออกจากบริษัทโดยมีจุดหมายคือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อมาถึงอธิตาและภาคินก็แยกย้ายกันทันที ภาคินตรงไปยังศูนย์ให้บริการโทรศัพท์มือถือตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนอธิตาคิดว่าจะหาซื้อของใช้ส่วนตัวสักเล็กน้อย หากเสร็จธุระแล้วจะนั่งรถแท็กซี่กลับบ้านเอง อธิตาเดินไล่ไปตามโซนต่างๆภายในห้างอย่างไม่รีบร้อน ตั้งแต่ย้ายกลับมาอาศัยที่ประเทศไทยเธอยังไม่มีโอกาสได้มาสถานที่แบบนี้บ่อยนัก นอกจากความเพลิดเพลินแล้วจึงรู้สึกเหมือนได้เปิดหูเปิดตาด้วย กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ค่ะลูกค้า ถ้าสนใจสามารถแวะดูก่อนได้นะคะ พนักงานขายเอ่ยเชิญชวนอย่างสุภาพ ขณะที่อธิตาเดินผ่านร้านจำหน่ายกระเป๋า เธอหยุดดูตามเสียงเรียก เพราะคิดว่าน่าสนใจดี กระทั่งเหลือบไปเห็นกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลเข้มใบหนึ่ง ซึ่งดูอย่างไรก็เหมาะกับบิดา พลันภาพความทรงจำในวัยเด็กซ้อนทับขึ้นมาในความคิด ต้นข้าว วันนี้พ่อเงินเดือนออก หนูอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมลูก การันเอ่ยถาม ขณะขับรถออกจากโรงเรียนอนุบาลในช่วงเย็น โดยที่เด็กหญิงอธิตาในวัย4 ขวบเศษ นั่งอยู่ฝั่งข้างคนขับ หน้าที่ของเขาคือการขับรถมารับลูกสาวที่โรงเรียนในช่วงเย็นเป็นประจำทุกวัน ส่วนภรรยาจะเป็นผู้มาส่งในช่วงเช้า หนูอยากได้กระเป๋านักเรียนใบใหม่ค่ะคุณพ่อ เอ แต่ใบเดิมยังใหม่อยู่เลยนี่นา หนูอยากได้อีกแล้วเหรอลูก หนูอยากได้ลายเจ้าหญิงค่ะ ไอรินก็ใช้ลายเจ้าหญิง เด็กหญิงอธิตาพูดเจ้ยแจ้ว พลางทำไม้ทำมือประกอบ อลินดาเพื่อนร่วมชั้นเรียน ใช้กระเป๋าลายเจ้าหญิงสีฟ้า แต่ของเธอเป็นลายการ์ตูนทั่วไป จึงอยากใช้ลวดลายที่ดูคล้ายกับของเพื่อน อยากใช้คู่กับเพื่อนนี่เอง งั้นก็ได้จ้ะ เราแอบคุณแม่ไปซื้อกัน พอฟังเหตุผลของลูกสาว การันก็ใจอ่อน เขาพาอธิตาแวะไปซื้อกระเป๋านักเรียนใบใหม่ที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน จนได้ลวดลายที่เจ้าตัวถูกใจมากที่สุด แม้จะถูกภรรยาตำหนิในภายหลัง ว่าตามใจลูกมากเกินไป แต่เมื่อเห็นลูกสาวกอดกระเป๋าไว้ไม่ยอมวาง ก็นับว่าคุ้มค่า อธิตาเผลอยิ้มออกมา เมื่อนึกถึงวีรกรรมที่เธอและบิดาพากันก่อไว้ ในตอนนั้นความสัมพันธ์ของเธอและเขาช่างแน่นแฟ้น แม้ปัจจุบันจะมีช่วงเวลาแย่ๆเกิดขึ้น แต่ลึกๆแล้ว เธอก็ยังเฝ้ารอวันที่สายใยระหว่างเราสองพ่อลูก จะกลับไปเหนียวแน่นเช่นเดิม เอาใบนี้ค่ะ ใบเดียวนะคะลูกค้า พนักงานขายเอ่ยถามอย่างเป็นมิตร อธิตาเกือบจะตอบตกลงไปแล้ว แต่ดันบังเอิญเหลือบไปเห็นกระเป๋าสตางค์อีกใบหนึ่ง จึงเปลี่ยนใจ เอาใบนั้นด้วยค่ะ ใช้เวลารอแค่ไม่นาน กระเป๋าสตางค์ที่เธอซื้อด้วยเงินเดือนเดือนแรกของตัวเอง ก็ถูกพนักงานขายบรรจุลงถุงกระดาษเรียบร้อย เธอชำระเงินและเดินออกมาจากร้าน แต่ไม่ทันไรโทรศัพท์มือถือก็ส่งเสียงขึ้นมา ต้นข้าวกลับบ้านหรือยัง เพื่อนในวัยเด็กร้องทักมาตามสาย อธิตาจึงเดินหลบไปบริเวณที่ผู้คนไม่พลุกพล่าน เพื่อให้คุยได้สะดวก ยังไม่กลับ อ้าว แล้วต้นข้าวอยู่ไหนล่ะ มันได้เวลาเลิกงานแล้วนี่ โทรเช็คเหมือนแม่เลยนะ ก็ไอรินเป็นห่วงนี่นา อธิตาหัวเราะ ไม่ได้ถือสากับการกระทำของอีกฝ่าย วันนี้ทั้งวันยังไม่มีโอกาสพูดคุยกันจริงจังเสียที ได้รับสายแบบนี้ก็เข้าท่าอยู่ ต้นข้าวมาซื้อของที่ห้าง ไปคนเดียวนะเหรอ เปล่า มากับออโต้ อ๋อ ลืมไปว่าสนิทกัน ปลายสายทำเสียงคล้ายกระแนะกระแหน แล้วก็ไม่ยอมพูดอะไรต่อ อธิตารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกงอนอยู่ จึงรีบอธิบายก่อนที่อีกฝ่ายจะเข้าใจผิดไปไกล ต้นข้าวแค่ติดรถออโต้มาเฉยๆ ไม่ได้เดินด้วยกันหรอก ตอนนี้เลือกซื้อของอยู่คนเดียว อารมณ์ไหน ทำไมไปเดินคนเดียว ก็วันนี้เงินเดือนออก ถึงจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง แต่ปลายสายก็ยังบ่นกระปอดกระแปด อลินดาตัดพ้อว่าเป็นเรื่องด่วนขนาดไหน ถึงต้องไปวันนี้ ทั้งที่ความจริงจะขอให้หล่อนพาไปวันหลังก็ได้ อย่างน้อยก็มีสารถีขับรถให้ แถมยังมีคนช่วยหิ้วของ ทำเหมือนเป็นเรื่องใหญ่โตไปได้ ถ้าไอรินอยากมาเดินด้วยกันนะก็มา พูดจริงปะเนี่ย ไอรินหยิบกุญแจรถแล้วนะ พูดไปงั้นแหละ วันนี้ไอรินไปหาคุณย่าไม่ใช่หรือไง แต่ไอรินกลับมาสักพักแล้ว ต้นข้าวให้ไอรินไปหานะ เดี๋ยวช่วยหิ้วของ แล้วแต่ละกัน อยากมาก็มา อธิตาพูดเปิดทางไว้แค่นั้น ก่อนจะกดวางสาย พลันความเหงาที่สุมอยู่ในใจก็ปลิดปลิวหายไปด้วย เธอเดินเลือกซื้อของที่สนใจไปพลางๆระหว่างรอ เพียงไม่นานเพื่อนในวัยเด็กก็โทรศัพท์มาอีกครั้ง เพื่อสอบถามตำแหน่งที่แน่นอน เธอจึงนัดเจอบริเวณหน้าร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่ง ซึ่งน่าจะมองหาง่ายที่สุด และยืนรออยู่ตรงนั้น ต้นข้าว ไอริน อย่าวิ่งในห้างนะ อธิตาบอกแกมดุ เมื่อเห็นเพื่อนในวัยเด็กเดินเข้ามาหาเร็วๆ จนแทบจะเป็นวิ่ง เจ้าตัวส่งยิ้มให้เธอมาแต่ไกล ดูระริกระรีเต็มที่ ไอรินไม่ได้วิ่งสักหน่อย อย่าดุสิ นี่อุตส่าห์รีบมาช่วยถือของเลยนะ แค่บอกยังไม่ทันดุเลย อลินดาแกล้งยิ้มยิงฟันใส่ ไม่ได้โต้เถียงอะไรต่อ ก่อนจะแบมือขอถุงกระดาษจากเธอไปถือไว้เอง ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ย ของขวัญให้คุณพ่อไง เงินเดือนเดือนแรกในชีวิตออกเลยนะ ถ้าซื้อของขวัญให้กันแบบนี้ แสดงว่าความสัมพันธ์ของต้นข้าวกับคุณลุงก็ดีขึ้นแล้วสิ พอเปิดใจคุยกันวันนั้นก็ดีขึ้นเยอะ ไอรินล่ะ ไปหาคุณย่ามาเป็นไงบ้าง อธิตาตอบยิ้มยิ้ม ก่อนจะถามถึงเรื่องของอีกฝ่ายบ้าง หากอ้างอิงตามคำบอกเล่าของเอริกา ในช่วงที่อลินดายังเด็ก เคยเกือบจะถูกผู้เป็นย่าพรากไปจากอ้อมอกแม่ แต่แล้วเหตุใดวันนี้ถึงพากันยกโขยงไปเยี่ยม ดีกว่าที่คิดเยอะเลย ตอนแรกไอรินก็กลัวว่าคุณย่าจะมาบงการครอบครัวเราเหมือนเมื่อก่อน แต่พอเห็นสภาพตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนใจ ทำไมล่ะ อธิตาสอบถามเพิ่มเติม พลางเดินเคียงคู่ไปพร้อมกับเพื่อนในวัยเด็กอย่างไม่รีบร้อน คุณย่าเขาแก่มากแล้วไง แค่ช่วยเหลือตัวเองก็คงลำบากแล้ว ที่ขอให้ไอรินไปหา ก็คงคิดถึงตามประสาคนแก่ ต้นข้าวนั่นแหละ เป็นห่วงไอรินนะดิ ก็นิดนึง อธิตาอึกอัก ตั้งแต่มีความสัมพันธ์ทางร่างกายกันเป็นครั้งที่สองเมื่อสัปดาห์ก่อน อลินดาก็คอยดูแลเอาใจใส่กันไม่เคยขาด เธอเองก็พยายามช่วยเหลือหล่อนบ้างหากทำได้ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่ปฏิบัติต่อกัน แต่นั่นทำให้เราทั้งคู่ผูกพันใกล้ชิดกันมากขึ้น จนสามารถแบ่งปันทุกสุขและพูดคุยถามไถ่เรื่องภายในครอบครัวได้อย่างสนิทใจ ยกเว้นคำว่าเป็นห่วง หรือคิดถึงเท่านั้น ที่เธอยังไม่อาจพูดมันออกมาได้ โดยไม่รู้สึกเคอะเขิน นิดเดียวเองเหรอ ได้คืบจะเอาศอก แค่เป็นห่วงก็ดีแล้วเถอะ นั่นไง สุดท้ายคุณอธิตาก็ยอมรับว่าเป็นห่วง เงียบไปเลย อธิตาค้อนควัก พลางสาวเท้าก้าวหนีคนพูดมากไปอีกทาง แต่มีหรือที่อีกฝ่ายจะยอมแพ้ง่ายๆ อลินดารีบเดินตามมาจนทัน และคว้ามือเธอไปกุมไว้หน้าตาเฉย มือคนสวยนี่นุ่มจังเลยเนาะ พูดอย่างกับไม่เคยจับ ก็เพิ่งเคยจับในที่สาธารณะ อลินดาชำเลืองมองเธอเล็กน้อย ก่อนจะพูดต่อ แต่ไม่แน่ว่าในอนาคตไอรินอาจจะได้จับบ่อยๆ ไปนู่นไปนี่กับต้นข้าวสองคน หมายถึงถ้าเราตกลงเป็นแฟนกันน่ะนะ พูดบ้าๆ อธิตาบ่นออกไป ทั้งที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอพึมพำต่อว่าคำพูดเหล่านั้นช่างไร้สาระสิ้นดี แต่กลับไม่ยอมชักมือออก ปล่อยให้เพื่อนในวัยเด็กแสดงความเป็นเจ้าของ จับจูงไปทั้งนั้นทั้งนี้ ทั้งคู่เดินเลือกซื้อของอยู่ด้วยกันอีกพักใหญ่ แม้บรรยากาศจะมีความเคอะเขินเข้ามาปะปนบ้างเป็นระยะ และตั้งแง่เถียงกันอย่างเด็กๆบ้างในบางหน แต่ก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี กลับบ้านกันเถอะไอริน อธิตาเอ่ยปากชวน เมื่อเห็นว่าได้เวลาสมควรแล้ว แต่อีกฝ่ายก็ทำยึกยัก ลีลาไม่ยอมกลับ อยู่ต่ออีกนิดนึงไม่ได้หรอ ทำไม จะซื้ออะไรอีก เปล่า ไอรินแค่อยากอยู่กับต้นข้าวนานๆ ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เผลอแป๊บเดียวก็คิดถึงอีกแล้ว คนกะล่อนเขาก็ชอบพูดจากันแบบนี้แหละ ไม่ใช่แค่เหน็บแนม แต่อธิตาหยิกพุงเพื่อนในวัยเด็กไปทีหนึ่ง เผื่อจะมีสติเป็นผู้เป็นคนกับเขาบ้าง พูดความจริงก็ไม่เชื่อ อย่างไอรินถ้ากรีดเลือดออกมายังเป็นคำว่าต้นข้าวเลยนะ เลิกพูดจาเว่อร์ๆแล้วกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย เพราะเถียงไม่ได้ อลินดาจึงจำใจยอมแพ้ หล่อนขับรถพาเธอมาส่งที่บ้าน ทว่าเมื่อกลับมาถึงก็ต้องแปลกใจ เมื่อมีรถเก๋งคันหนึ่งจอดเทียบประตูรั้วหน้าบ้าน อยู่ในสภาพที่ดับเครื่องยนต์สนิท ราวกับว่าเจ้าของจอดทิ้งไว้เป็นเวลาสักพักแล้ว รถใครอะต้นข้าว อลินดาเอ่ยถาม ขณะจอดรถต่อท้ายรถเก๋งคันดังกล่าว ไม่รู้สิ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน คงมีแขกมาหาคุณพ่อมั้ง อธิตาลองตั้งสมมุติฐาน เธอเห็นรถยนต์ของบิดาจอดอยู่ด้านในรั้วบ้านเช่นปกติ แสดงว่าเขาเองก็กลับมาจากที่ทำงานแล้ว ดังนั้นเจ้าของรถยนต์ปริศนาก็คงเป็นแขกที่เขาเชิญมาพบ หรือไม่ก็อาจเป็นทิพภา ผู้หญิงที่เขากำลังสานสัมพันธ์อยู่ด้วยก็ได้ ต้นข้าวจะเข้าบ้านเลยไหม หรือจะไปบ้านไอรินก่อน ไม่เป็นไรหรอก เข้าไปเลยก็ได้ แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่าเป็นว่าที่แม่ใหม่ล่ะ ยังไงวันหนึ่งก็ต้องเจอกันอยู่ดี หนีไปก็เหนื่อยเปล่า อธิตาเคยต่อต้านผู้หญิงของบิดา เพราะคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับหล่อนมากกว่ามารดาแท้ๆของเธอ แต่หลังจากได้พูดคุยเปิดใจกันวันนั้นก็เข้าใจอะไรมากขึ้น ทั้งบิดาและเธอต่างถูกความสูญเสียช่วงชิงทุกสิ่งทุกอย่างไป ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องผิด หากเขาจะมองหาความสุขใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไปข้างหน้า งั้นถ้าต้นข้าวรู้สึกไม่โอเค โทรหาไอรินได้เลยนะ เดี๋ยวมารับ อธิตาพยักหน้ายิ้มยิ้ม ก่อนจะส่งถุงกระดาษใบหนึ่ง ให้กับคนที่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด เพราะเป็นห่วงกัน อะไรหรอ ของขวัญจากเงินเดือนเดือนแรกของต้นข้าวไง ไหนว่าซื้อมาให้คุณลุง ก็ของคุณพ่อชิ้นหนึ่ง อันนี้ของไอริน คนที่ทำหน้าเคร่งเครียดยิ้มแก้มปริ พลางเปิดถุงกระดาษดูด้วยความตื่นเต้น สิ่งของที่บรรจุอยู่ภายในคือกระเป๋าสตางค์สีดำสนิทใบหนึ่ง อธิตาบังเอิญเห็นมันหลังจากเลือกชิ้นที่เหมาะสมกับบิดาได้แล้ว และคิดว่าคงดีเหมือนกัน หากได้มอบของขวัญให้กับคนสำคัญอีกคนหนึ่ง ขอบคุณนะต้นข้าว ไม่ใช่แค่เอ่ยขอบคุณ แต่อลินดาโน้มตัวเข้ามาใกล้ จนใบหน้าห่างกันเพียงคืบ แววตาของหล่อนเป็นประกาย จนเธอเผลอมองค้างอยู่อย่างนั้น รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่อีกฝ่ายประกบริมฝีปากลงมาบนตำแหน่งเดียวกัน ความอ่อนนุ่มที่เคยสัมผัสมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งกี่หน ยังคงสร้างความป่วนปั่นรันจวนให้หัวใจวาบหวิว อธิตาเผลอบดเบียดริมฝีปากตอบรับไปอย่างห้ามใจไม่อยู่ กระทั่งนึกได้ว่าขณะนี้พวกเธอยังอยู่บนรถ และไม่ใช่ที่ลับหูลับตาคนขนาดนั้น จึงดันไหล่อีกฝ่ายออกเพื่อให้ยุติการกระทำ พอแล้วไอริน ต้นข้าวจะเข้าบ้าน อธิตาร้องห้ามเสียงสั่น ก่อนจะบอกลาอย่างเคอะเขิน และก้าวลงจากรถไป ทั้งที่ใบหน้าแดงก่ำ อลินดามองตามเพื่อนในวัยเด็กด้วยรอยยิ้ม กระทั่งอีกฝ่ายหายเข้าไปในตัวบ้าน จึงปรับเบาะเอนลงครึ่งหนึ่ง และหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเล่นพลางๆ หากมั่นใจว่าอีกฝ่ายสามารถรับมือกับแขกของการันได้ แล้วค่อยกลับบ้านของตัวเอง